นี่คือฝาถังไฟเบอร์กลาสของแบรนด์ DOS Light นะครับใช้สำหรับปิดถังบำบัดน้ำเสีย ถังดักไขมันและถังน้ำใต้ดินนะครับผมทำจากไฟเบอร์กลาสแข็งแรงทนทานไม่แตกง่ายนะครับไม่เป็นสนิมด้วยนะครับผมมียางรองกันกลิ่นตัวแหวนให้เรียบร้อย เปิดปิดง่ายครับผมรับน้ำหนักสูงสุดไม่เกิน 2,500 กิโลนะครับผมดีไซน์ใหม่นะครับผมเวลา เปิดติดตั้งก็ง่ายครับผมนี่ครับใช้ประแจหกเหลี่ยมขันน็อตแค่จุดซ้ายกับจุดขวานะครับผมเสร็จแล้วก็ใช้ตะขอตัวนี้ทางร้านแถมให้นะครับ เป็นตะขอเกี่ยวนะครับผมผู้หญิงก็ทำได้ง่าย ๆเลยนะครับผมนี่ครับ นี่ยกขึ้นมาเลยครับผมแข็งแรงกว่าพลาสติกถึงกว่า 17 เท่านะครับผมไม่เป็นสนิมนะครับ นี่ครับผมมียางรองกันกลิ่นอยู่ในตัว แล้วก็ตัวน็อตตัวด้านในเนี่ยเป็นแบบเกลียวทองเหลืองนะครับ แข็งแรงแน่นอนใช้กับถังบำบัดน้ำเสีย DOS ได้ทุกรุ่นนะครับ เป็นไซส์มาตรฐานนะครับ ไม่ว่าจะทรงผอมทรงเตี้ยได้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ใช้กับถังบำบัดน้ำเสีย ขนาดทั่วไปนะครับ ได้เลยแล้วก็ถังดักไขมันก็ใช้ได้นะครับ